นี่นะถ้าสำหรับใครที่ทำงานเกี่ยวกับอาถรรพ์อย่างนี้นะครับ อันนี้คือมีดหมอท้าวเทพสุวรรณนะครับสร้างมาจากเหล็กน้ำพีนะครับ ผ่านพิธีการปลุกเสกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แม่เหล็กจะดูดติดแบบนี้เลยนะ จะดูดติดอย่างนี้เลยว่าถ้าท่านใดชอบมีดหมอปู่ฤาษีอย่างนี้ไม่มีนะครับกิฟแบบนี้ก็มีนะอันนี้ผ่านการปลุกเสกมาเรียบร้อยแล้วนะก็อ่านตามป้ายนี้เลยนะ อ่านตามป้ายนี้เลยนะแล้วก็เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ผู้ที่มีจิตศรัทธาเช่าไปนี้นะ คือหมายถึงคนที่ เช่าไปนี้นะ จะได้บุญ2เด้ง3เด้งคูณ2คูณ3นะเพราะว่าร่วมสร้างพระวิหารแบบนี้ด้วยนะ ราคาบูชานี้ขนาด5นิ้วนะจะมีนี่นะ วัดสังการนะจะมี ชื่อบอกนะมีดหมอมงคลนะเหล็กไหลน้ำพีนะจะเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็ ราคาบูชา 1,500 บาทนะสำหรับ5นิ้วนะถ้าสามหลัก3นิ้วอย่างนี้นะ บาท199นะท้าวเทพสุวรรณนี่เอาไว้ เป็นเทพแห่ง พวกผีปีศาจโดยตรงเลยนะถ้าเอาไว้ในบ้านก็ สิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้ายก็จะไม่ก้าวก่ายนะถ้าพกไปในป่าก็จะยิ่งดีจะวินทวินคุณดีป้องกันตัวนะ แค่เห็นมีดอย่างนี้ก็กลัวแล้วนะเอาง่ายๆนะได้กลิ่นมีดนี่ก็กลัวแล้วนะ ก็ถ้าใครสนใจหรือยังไงก็ inbox มานะ ถ้าใครที่ทำงานเกี่ยวกับสัปเหร่อหรืองานอาถรรพ์อย่างนี้ต้องมีมีดอย่างนี้นะต้องมีของดีติดตัวด้วยนะมีดเหล็กไหลนะ <laughs> ไม่ใช่มีดทำครัวนะเขาทำมาจากเหล็กไหลเลยนะ นี่นะเหล็กไหล อันนี้วัดสังการเนาะจะมีชื่อบอกนะ เดี๋ยวหยิบไม่ถนัดนะนี่นะมีดหมอมงคลนะเหล็กไหลน้ำพีนะก็ประมาณนี้นะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะถ้าสนใจก็ inbox มาได้นะเงินทุกบาททุกสตางค์ที่บูชาไปนั้นนะจะได้ร่วมสมทบทุนสร้างบูรณะพระวิหารนะ อันนี้จะดูดติดแบบนี้เลยนะผมไม่กล้าไปดูดตัวมีดนะมันคมมากเลยนะ ถึงสักไว้อย่างนี้ก็ไม่ได้สั่งมหาอุดไว้นะผมสั่งหน้าเมตตาไว้เฉยๆนะ ก็ประมาณนี้นะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับ